และคลิปในวันนี้นะครับผมดีซีโร่วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงนั่นเอง แต่ไม่ได้เอาชีวิตรอดธรรมดานะ มันพิเศษตรงที่ผมเจอพี่แป้งครับวงเล็บตัวปลอมนะ ผมก็เข้าไปทักทายครับ เข้าไปหาผ่านไปไม่ถึง10วิครับ โดนไล่ฆ่า เพราะว่าผมน่าจะโดนแกล้งนะ มันจะเป็นยังไงติดตามรอดูในคลิปได้เลยนะครับ กดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์แล้วก็ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ D People TV Gamer ซ่าซ่านะครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาเล่นมาครับ เอาชีวิตรอดนั่นเองนะในโลกปกตินะ ในเวอร์ชัน1.12 ต้องบอกละเอียดมากเลยนะครับทุกคนช่างมันเถอะ โอเคมา ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง D People ซ่าซ่า Gamer TV ด้วยนะครับเราเล่น <laughs> ชื่อแบบชื่ออย่างเก่านะครับ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มตัดไม้กันเลยนะ นี่คือไม้ต้นแรกของตั้งแต่ผมเล่นเกมมาทั้งหมดนะครับนี่คือต้นแรกเลยนะ นี่เดี๋ยวเราจะตัดนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจออะไรแปลกๆหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะตัดไปเรื่อยก่อนเผื่อเราเจออะไรแปลกๆเอาเฮ้ย นี่ไงเฮ้ยทำไมผมเอาเฮ้ยอะไรตกอ่ะแป๊บนึงนะทำไมผมบั๊กอ๋อไม่ผมใส่ซอยแพ็คไม่นะเดี๋ยวทำไมเห็น oak sapling เป็นบล็อกนะเนี่ย บล็อก error อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเฮ้ยทำไมอันนี้คือเอาเฮ้ยผมเห็นเป็นบล็อกอะไรไม่รู้ทุกคนเต็มเลย บล็อกมัน error เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยช่างมันเถอะเนาะตรงนี้มีทะเลเราจะไปทะเลกันดีไหมไปตรงนู้นดีกว่าครับตรงนู้นมีเกาะเฮ้ยเราอยู่กลางทะเลเฮ้ยฉลาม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 ไม่ฉลามไม่มีหรอกพูดไปงั้นแหละแล้วผมว้ามากลางทะเลได้ไงแป๊บนึงขอขึ้นไปก่อนขึ้นขึ้นขึ้นเอ้าเอาเฮ้ยทำไมเอาเฮ้ยตายตายอย่า dropper โอ้โหผมนึกว่าผมเล่น dropper เฮ้ยเดี๋ยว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 อู้ เหมือนเล่นเกม dropper เฮ้ยเอาใหม่ใหม่เอ้ยอะไรวะน่ะต้องโดดลงน้ำให้ได้เกี้อะไรอ่ะเกี้เขาเรียกว่าเฮ้ยทุกคน warp ได้ไงอ่ะ The Dropper หรือเมื่อกี้กระโดดลงน้ำอ่ะนี่นะครับเป็นการเปิดช่องใหม่นะครับ DP Pro ซาซา TV Gamer นะครับก็ เฮ้ยเสียงปืนมาจากไหนอ่ะทุกคนผมอยู่โลกอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยไม่มีปืนพ่อมาจากตรงนี้ได้ไงอ่ะอะไรอยู่โลกอะไรเนี่ยอยู่โลกของเกมเหรอทุกคนเอามันก็เล่นเกมอยู่นี่หว่าโอ้ยใครยิงปะเธอหรือว่าเราอยู่ลง data pack ภัยพิบัติหรือว่าลง data pack จิกิ้วหรือว่าลงอ่ะช่างมันเถอะ data pack อะไรไม่รู้ไม่ได้ลงนะเกมปะทองก่อนเฮ้ยเป็นธรรมดาเดี๋ยวเราจะหาแผ่นดินที่เราจะอยู่นะครับขอตัดมาตรงนี้ไปแล้วกันเราอยู่กลางเกาะดีกว่าครับเราไม่อยู่บนแผ่นดินอะไรพวกนี้ดีกว่าเราไปอยู่กลางเกาะนะจ๊ะไปไปไปเอ้ยผมเห็นใครบินอ่ะใครอ่ะเฮ้ยผมเห็นคนบินด้วยสีเหลืองๆใครอ่ะเฮ้ยเป็น skin ผู้หญิงครับ
Yeah, boy.
เฮ้ยเขาเล็งปืนมาทางเนี้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยผมเห็นเขาด้วยทุกคนเห็นไหมเห็นไหมมุมขวาหาไปแล้วโอเคเฮ้ยใครเนี่ยซีวิงเฮ้ยเดี๋ยวจ่ายิงใครอ่ะเฮ้ยพี่แป้งอ๋อเฮ้ยโอ้ยเขายิงปืนใส่นี่นะครับโดนพี่แป้งซีวิงยิงปืนใส่โอ้ยผมว่าอาจจะเป็นตัวปลอมนะครับตัวจริงเขาไม่ใช่นิสัยอย่างนี้น่าจะเป็นตัวปลอมนะน่าจะใช่แหละน่าจะเป็นตัวปลอมนะครับทุกคน โอ้ยอาจจะมีแบบเด็กเกรียนแปลงร่างเป็นพี่แป้งอะไรเงี้ยเนี่ยครับตัวปลอมอันนี้คือพี่แป้งตัวปลอมนะครับ ไงโอ้ยมันแรงอุ้ยพี่แป้งเหมือนเด็กเกรียนเลยอะทุกคนเอาชื่อคนอื่นเอาชื่อคนดังแล้วไปเอาแบบไปปลอมชื่องัดหัวโนหนึ่งนี่ครับทุกคนแบบเอาชื่อคนอื่นไปปลอมแปลงแล้วก็ทำนิสัยอย่างนี้นะครับทุกคนไม่ดีเลยนะไม่ดีเฮ้ยเด็กที่ไหนเนี่ยเขาไม่ใช่พี่แป้งนะครับอาจจะเป็นเด็กที่ไหนไงเด็กเฮ้ยทุกคนนี่อายุเท่าไหร่อ่ะเราอ่ะไงเธอเป็นใครอ๋อดีปีโป้ซีเฮดซ่าซ่าเกมเมอร์ทีวี007เราพี่แป้งเองไม่เชื่อ ไม่เชื่อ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 ให้ของก็ไม่ดีใจหรอกไม่เชื่อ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 ไม่ใส่ด้วยแต่ใส่ดีกว่าไม่เชื่อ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 เรามาช่วยอย่าขอบคุณนะแต่ก็ไม่เชื่อหรอกว่าคือตัวจริงแต่มาช่วยก็ดีเขาก็ขอบคุณนะได้โผล่มาด้วยขอบคุณนะโอ้ยปืนว้าวพ่นไฟเดี๋ยวเรามาโอเคอันนี้คือพี่แป้งตัวจริงหรือตัวปลอมครับแต่เขาบอกตัวจริงมายังไงผมก็ไม่เชื่อ บอกตัวจริงมายังไงผมก็ไม่เชื่อครับแป้งจะมีเรื่องอะไรกับผมเราเป็นคนดีรู้ครับ ไม่น่าดีไม่ดีไม่ดีไม่น่าดีหรอกพี่แป้งตัวปลอมอยากได้อะไรอ่ะอยากได้อะไร อยากได้แป๊บนึงครับผมจะคิดอยู่อ๋อไอ้สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดนะตอนนี้ผมอยากแบบว่าอยากได้ยอดวิวช่องกลับมาครับช่วงนี้มันแบบมันตกๆใช่ไหมก็ทุกคนช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับทุกคนกดไลค์กันเยอะดูคลิปให้จบนะครับมันจะได้คนดูเยอะๆนะครับได้เลยรอแป๊บโอเคคือทุกคนครับวิวช่องผมจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ1 ล้านวิวโอ้คลิปที่เยอะที่สุดในช่องยังไม่ถึงล้านเลยก็สูงสุดก็ 930,000 ครับทุกคนเอาก็ไปดูให้มันถึงล้านด้วยนะนี่เราขายของหลายๆคลิปภายในคลิปเดียวอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยแชร์ไม่ถึงหรอกพี่แป้งมาช่วยแชร์ทำไมหรือว่าถึงวะเฮ้ยหรือว่าตัวจริงทุกคนอายะพี่อัดคลิปอยู่ปะครับพี่แป้งอัดคลิปอยู่ไหมครับแล้วพี่จะลงวันไหนอ่ะโอ้โหบ้าบอพี่ครับพี่อัดคลิปอยู่ไหมอ่ะโอ้ย อะไรอ่ะใครอ่ะใครอ่ะก็บอกไปแล้วไงดีปีโป้ซ่าซ่าทีเฮดเกมมิ่งทีวีโอ้ยโอเคเห็นไหมผมบอกเขาตัวปลอมโอ้โห เอาหายไปไหนอะเราเป็นแป้ง FF โอ้แป้ง Free Fire เหรอ ไม่ทุกคนครับผมไม่เล่น Free Fire นะบอกไว้ก่อนเผื่อมีคนถามเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยแป้ง FF นี่มันแป้งตัวปลอมมาพี่แป้งตัวปลอมนี่นะครับเขากี่ sub เลยนะพี่แป้งเขากี่ sub แล้ว10 ล้านกว่า sub นะครับทุกคนนี่นะครับแกล้งดีซีโร่ผมต้องตั้งชื่อคลิปว่าแบบเรียกยอดวิวนะโดนพี่แป้ง10 ล้าน sub แกล้งอะไรเงี้ยไม่ก็โดนพี่แป้ง10 ล้าน sub พี่แป้ง10 ล้าน sub เฮ้ยอะไรเนี่ยโดนตามหลังแหวมาดีเรามาแล้วทำไมอ่ะมาแล้วทำไมมีทำไมมีอะไรเฮ้ยพาเราไป stronghold หน่อยดิเราอยากไป stronghold อ่ะเราเอาของมาให้ stronghold นะแบบไม่เอาทำประตูนะแบบ warp แบบเดินไปหาเลยอ่ะแบบเดินไม่หานะไม่แบบไม่สร้างประตูอ่ะแบบหาอะไรเดินเล่นมี Eye of Angel กับ Angel ไหม Angel มีปีกไหมอ่ะมันจะได้บินเร็วๆอ่ะว่าทางนี้เหรอโอ้มันช้าเราไม่มีปีกอ่ะผมไม่มีปีกอีไรท่าแล้วก็ปูอ่ะปูแห่ผู้เย่ใส่ก่อนบินแต่ไม่มีผู้บินบินไปทางนี้ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเรารอพี่แป้ง10 ล้าน sub ให้ผู้เราก่อนนะครับไหนอ่ะไหนอ่ะพี่นะโอ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วใครนะบินไปด้วยกันเลยนะโอเคไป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 ทางนี้ใช่ไหมวิบวิว ผมมาแล้วผมมาแล้วพี่ไปกว่าโอเคมาทางไหนไปเรื่อยไปเรื่อยมาแข่งบินกันมาเดี๋ยวรออยู่ไหนมาไปไปไปโอเคนี้มันก็บินกว่าเร็วกว่าอยู่แล้วเห็นไหมเห็นป่ะเลยยังเนี่ยน่าจะยังไม่เลยทางนี้ป่ะต้องไปเรื่อยๆนะครับไปไปไปวันนี้เราต้องถึง stronghold ให้ได้ลุยเฮ้ยผมว่าเล่นแบบนี้ก็สบายดีนะครับจะถึงยังเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวแวะก่อนนี้ก่อนเออตรงนี้มีปูรามิด้วยปูรามิด้วย
ปัวมีด้วย
พี่แป้งครับพี่แป้งตัวปลอมครับตรงนี้มีเปียแมร่าเดี๋ยวดูก่อนโอ้โหต้องไปไกลเลยเอ้ยผมจะไปเอาของอ่ะเอาของให้หน่อยดีไม่มีที่ขุดจะทำไงดีเนี่ยทุกคนได้โอเคโอ้โหของเอาบนทองโอ้โหไม่ได้กินหรอกเฮ้ยเฮ้ย โอเคนึกว่าโอ้เราต้องไปไหนอีกเนี่ยโอ้โหกลับไปที่โอเคโอเคโอเคทางนี้ทางนี้ไปไปไปโอ้ยกดผิดกดผิดไปแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงอ่ะมันต้องตามไปเรื่อยใช่ไหมครับเนี่ยไป ผมว่าน่าจะอีกสักประมาณ500บล็อกน่าจะถึงนะเดี๋ยวจะอยู่สักประมาณ1,200แล้วกันครับทุกคน x 1,200ตรงนี้บ้านคนน่าจะถึงยังตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละมั้งแวะก่อนโอ้โหยังไม่ถึงนี่พี่แป้งมันจะนานไปแล้วนะแต่ไม่เป็นไรผมจะบินไปเรื่อยแล้วผมต้องไปฆ่ามังกรจะได้ไหมเนี่ยสู้ๆโอ้มีกำลังให้กำลังให้ มีการให้กำลังใจด้วยเฮ้ยมันวนกลับแล้วพี่ครับมันวนกลับแล้วมันวนกลับแล้วมันวนกลับแล้วนี่ไหมนี่ไหมไหนไหนไหนเอ้ยแถวๆนี้หรือว่าแถวๆก่อนนี้ผมว่าน่าจะแถวๆนี้เอ้าเฮ้ยหรือว่าตรงนี้โอ้ยแป๊บนึงบินขึ้นก่อนเอ้ยนี่ไหมไหนอะมันดิ่งลงตรงนี้เหรอว่าแต่มันไม่ได้ดิ่งลงตรงนี้นะใช่ไหมอ่ะผมรอดูก่อนใช่ไหมเอ้ยใช่แต่ผมว่าโอ้นั่นไงเออพี่แป้งครับผมตายครับตายตายโอเคเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วไหนไหนไหนเนี่ยไหนประตูไปทางไหนครับผมไม่มีที่ขุดไม่มีบล็อกแป๊บแป๊บเอ้าพี่หาไม่เจอพี่ลอง game mode 3เลยดิพี่ game mode 3อ่ะแล้วก็พี่ game mode ผมเดี๋ยวผมช่วยหาเลยพี่แบบ game mode 3 D 0เอ้ย D people อ้าวเจอแล้วเหรอพี่โอเคนี่กลับกลับกลับปับปับปับเราไปเลยนะไป ลุยถึงแล้วบินเอ้าพี่เซิร์ฟค้างบินไม่ได้เอ้าตายเนี่ยเฮ้ยยังรอดยังรอดเฮ้ยโอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวผมบินได้ผมบินได้โอเคแล้วผมจะยิงมันยังไงน่ะโอ้ยใช้ปืนได้อยู่ครับ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมจัดการเองโอ้ยอย่ายิงคนดิโอ้ยอ๋อไม่ใช่ยิงคนมังกรโอ้ย เออผมตายครับทำไงดีแล้วมัน TP ไม่ได้ด้วยนะมันอยู่ต่างโลกอะทำไงดีทำไงดีอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนั้นทำประตูเลยแล้วกันนะครับพี่ครับกลับมาวางประตูให้ผมได้ไหมครับขอบคุณมากกลับโลกไม่ได้เอ้ยไป DM ไม่ได้ทำเองเลยให้ผมทำเอ้ยเฮ้ยผมทำได้โอเคครับขอบคุณครับพี่ให้ยศใหญ่ยศทำประตูก่อนนะครับโอเคเฮ้ยพี่ game mode ศูนย์ผมหน่อยผมไม่อยากเล่นแบบนี้มันไม่สนุกโอเคสวยพี่ ไปไปไปผมช่วยยิงอยู่ไปเฮ้ยอย่ายิงคนนะเฮ้ยหมดแล้วป่ะหมดแล้วต่อไปฆ่ามังกรเดี๋ยวผมจะฆ่ามังกรนะครับวิวโอ้ยมันไม่โดนเลยอ่ะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ปืนนี้มันช่วยไหมเนี่ยโอ้ยพี่อย่ายิงคนครับเฮ้ยได้ได้ได้ทุกคนเข้าอยู่เข้าอยู่โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันยิงคนนะมันยิงคนยิงมังกรดีไม่ได้ยิงคนตรงเนี้ย โอ้ยมันไม่มีปืนนะ อ้ายตายมีปืนให้ไหมอ่ะมันจะฆ่ามังกรยังไงเฮ้ยทำไมมังกรเลือดเหลือเท่านั้นแล้วอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะมีมันโอเคครับไหนมามังกรมันจะมีสักกี่คนในประเทศไทยครับที่แบบเล่น Minecraft แล้วฆ่ามังกรกับ10 ล้าน sub ทุกคนมันจะมีสักกี่คนนะทุกคนนี่ผมอาจจะเป็นหนึ่งในล้านก็ได้นะเราเล่นแต่ผมก็รู้แหละตัวปลอมโอ้โหพี่แป้งตัวปลอมอ่ะใช่ปะล่ะยอมรับมาซะว่าตัวเองคือตัวปลอมฮ่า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 ตัวปลอมเราเป็นอโนมินัสหรอไหมฮะ แป้ง FF โอเคโอเคครับจบคลิปพอดีเลยข้ามมังกรเสร็จแล้วโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะแป๊บนึงก่อนจบเราขอเข้าไปนี้ตามเรามาได้นะเราจะไปจบคลิปในนี้ตามมาได้ตามมาได้จะเข้ายังไงนะฮึบ โอเคโอเคจบคลิปในนี้กันนะครับโอเคทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับข้างหน้าอยากให้ผมทำอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับผมกดไลค์กันเยอะๆนะครับโอเค bye bye กดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์เลยนะเย้